ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าที่ผ่านมานะคะเขารักเราไหมและทำไมเรากับเขาถึงไปต่อกันไม่ได้นะคะ เป็นหัวข้อที่ลูกดวงส่งเข้ามานะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ไพ่มีทั้งหมด 3 กองนะ กองที่ 1 สีส้มที่ 2 เขียวที่ 3 ม่วงนะคะ 1 ส้ม 2 เขียว 3 ม่วงนะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะคะ ดูแล้วฟังแล้วอย่าไปตัดสินใดทั้งสิ้นนะ มันไม่เกิดกับเราแน่นอนนะคะ มันอาจจะมีแค่แบบเพียงเศษเสี้ยว หรืออาจจะมีแค่แบบบางเหตุการณ์ที่เกิดกับเราก็ได้นะคะ คลิปนี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่ เคยคบกันหรือ อาจจะเคยเป็นแฟนกันแต่สถานะอาจจะไม่ชัดเจนบางคนนะคะ มีความสงสัยว่าเอ๊ะที่ผ่านมาเนี่ยเขารักเราบ้างไหมแล้วก็ทำไมเรากับเขาไปต่อกันไม่ได้นะคะ เป็น timeless เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะไม่ได้กำหนดระยะเวลานะคะว่าเราต้องจบเมื่อไหร่เริ่มต้นเมื่อไหร่อะไรยังไงนะคะ ตรงนี้นะขอบคุณมากๆนะที่เข้ามาชมมาฟังทั้งคนเก่าคนใหม่ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเอาละเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าที่ผ่านมานะคะเขารักเราบ้างไหมและทำไมเราถึงไปต่อกับเขาไม่ได้นะคะ เปิดกองที่1ก่อนนะสีส้ม2เขียว3ม่วงค่ะ ก่อนอื่นมาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนนะเนี่ยเป็นยังไงบ้างคุณกับเขานะ ความรักเป็นยังไง และทำไมถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้ คุณกับเขาเหมือนว่าเป็นคนที่ดื้อทั้งคู่เลยนะเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นรักทางไกลนะคะ รักต่างชาติก็ได้ The World ขึ้นนะคะเขาหรือเธอคนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อเอาแต่ใจตัวเองเหมือนกันนะ ดูได้ทุกเพศนะเพศหญิงเพศชายเพศที่3นะคะ เจ็บปวดทั้งคู่อะค่ะมันเหมือนกับว่าต่างคนต่างมีทิฐิอะคุณก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอม เป็นความรักที่ต่างคนต่างเอาชนะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ โต้เถียงกันเยอะนะคะ มีความขัดแย้งในตัวเองเยอะนะคะ ไม่คุณก็เขาต้องการความถูกต้องตลอด ไม่มีใครยอมใครนะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะ มันเหมือนกับว่าใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผลนะคะ ที่ผ่านมานะ แล้วก็เขาหรือเธอคนนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจ เหมือนกับเอาละ ที่ผ่านมาเราก็ยอมแล้วล่ะ แต่ทำไมอ่ะตัวของเขาเองอ่ะ ไม่คิดที่จะยอมเรามั่ง ก็จะเป็นคำถามคำตอบอย่างนี้นะคะ และ บางคนอาจจะเอาเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีปัญหาเรื่องการเงินบางคนนะคะ หรือบางคนมีปัญหาในเรื่องของคำพูด เช่นชอบพูดประชดประชัน ชอบพูดแบบน้อยอกน้อยใจ ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามันเป็นแบบเหตุการณ์เดิมๆ เป็นลูปเดิม เขาอาจจะมีความเบื่อ หรือคุณอาจจะมีความเบื่อก็ได้ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขารักเราไหม เขารักเรานะ ตรงนี้ตามหน้าไพ่เลยนะคะ เขาก็ยังมีเราอยู่ในใจ เขาก็คิดดีกับเราแหละ รักเราแหละนะคะ แต่ด้วยความที่ว่าต่างคนต่างมีทิฐิเกินไป หรือต่างคนต่างเป็นคนที่ไม่ค่อยยอมนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อไม่ไหว มาดูสิคะว่าแล้วทำไมมันถึงไปต่อไม่ไหวเพราะอะไรนะคะ เหตุผลของเขาอ่ะกับคุณอ่ะที่ไปต่อไม่ไหวมันมีเหตุผลอะไร เหตุผลบอกได้เลยว่า มีความขัดแย้งในตัวเองอย่างที่บอกแหละไม่คุณก็เขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้กฎใช้ระเบียบในการที่แบบพูดคุยกันนะคะแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องอยู่เหนือกว่านะคะคุณอาจจะดีลกับคนที่อยู่ธาตุ ลมก็ได้มิถุนตุลกุมหรือคนที่เกิด ราศีธนูก็ได้ราศีตุลราศีพิจิกได้หมดเลยนะคะเนี่ยชอบเอาคำพูดเอากฎเกณฑ์มาบังคับหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของเงื่อนไขที่ว่าถ้าเกิดว่าคุยกับเราคบกับเราต้องเป็นแบบประมาณนี้ประมาณนี้ต้องการเป็นผู้นำมากกว่าเป็นผู้ตามนะคะเพราะฉะนั้น อีกเหตุผลหนึ่งของคุณที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้ก็คือว่าไลฟ์สไตล์ที่มันต่างกัน คนหนึ่งชอบแบบอิสระส่วนตัวอีกคนหนึ่งชอบเรื่องของการสังสรรค์นะคะแล้วก็บางครั้งนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นนะหรือตัวคุณก็ได้นะ ชอบใช้คำพูดที่ว่าเหมือนประชดประชันเช่นอาจจะพูดในเรื่องของเวลาพูดในเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ และค่อนข้างที่จะ อยากจะเอาชนะตลอดเวลาเวลาทำอะไรนะคะ เนี่ยที่ไปต่อไม่ได้บางคนนะคะตรงนี้ที่ไปต่อไม่ได้อีกแบบหนึ่งก็คือ มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์นะคะเนี่ยเห็นไหมมีใครสักคนหนึ่งไปเริ่มต้นกับใครอยู่หรือเปล่าตอนนี้นะคะแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาที่ว่าเป็นรักซ้อนขึ้นนะคะนี่คือการไปต่อไม่ได้ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีการจับผิดกันเกิดขึ้นมีการรู้ข้อมูลกันมีการแบบไปเห็นว่าเขาแอบคุยกันนะเขาแอบมีสัมพันธ์กันนะอะไรอย่างเงี้ยนี่คือการไปต่อไม่ได้นะคะทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เขาก็รู้สึกดีรู้สึกรักเรานี่คือการที่ว่าคุณกับเขาไปต่อไม่ได้ก็อาจจะมีในเรื่องของ ความที่ว่าไม่ลงตัวกันไลฟ์สไตล์แล้วก็อีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีใครสักคนเข้ามาแทรกหรือมีโลกใบใหม่นะคะ เอาละมาดูกองที่2กันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเขาหรือเธอคนนั้นรักเราไหมแล้วก็ทำไมเราถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้ มาดูความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก่อน ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคุณรักกับคนทางไกลรักกับคนต่างชาติต่างศาสนาต่างถิ่นต่างแดนต่างอำเภอต่างจังหวัดเขาหรือเธอคนนั้นมีเจ้าของแล้วนะคะ High Priestess ขึ้นและเขาคนนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับราชการทหารตำรวจนะคะผู้พิพากษาทนายความอัยการนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเหมือนกับอยู่ในฝันนะ อาจจะมีในเรื่องของการพูดจาที่ไม่ถูกคอถูกใจกัน ที่ผ่านมาเขาไม่เคยดูแลเราเลยมีแต่เราดูแลเขาคุณรอคอยความรักจากเขาตลอดเลยมันเป็นการที่แบบไม่ได้เติมเต็มนะ เจอปัญหารักซ้อนบางคนนะคะอย่างที่บอกว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะมีครอบครัวแล้วนะคะและมีเรื่องของปัญหาการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะตรงนี้นะชีวิตค่อนข้างจะเดินทางตลอดนะในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาจะไม่มีเวลาที่ตรงกันเลยเช่นคุณว่างเขาไม่ว่างอย่างนี้นะคะการสื่อสารมีปัญหาแล้วก็มีการพูดจาที่แบบประชดประชันกันเกิดขึ้นทำให้อีกฝ่ายรู้สึกน้อยอกน้อยใจ ถามว่าเขารักคุณไหมเขารักนะแต่รักในแบบที่ว่า ยังไม่ใช่คนที่จะมาอยู่ในชีวิตจริงของเขา เขาก็อาจจะแบบชอบเราในระดับหนึ่งอะแต่ให้มาเป็นแบบเนื้อคู่เป็นอะไรคงยังนะ ทีนี้เรามาดูสิคะว่าเหตุผลที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะอะไร เหตุผลที่ไปต่อด้วยไม่ได้อย่างที่บอกว่า เขาน่าจะมีพันธะนะเนี่ย ไพ่ Justice ขึ้นนะมีพันธะนะคะ มีในเรื่องของการจดทะเบียนสมรสมีเรื่องของการมีคู่นะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์แบบในเรื่องของรักซ้อนนะคะ ไปต่อด้วยกันไม่ไหวมันเหนื่อยในความสัมพันธ์อีกฝ่ายเรียกร้องแต่อีกฝ่ายไม่ได้แบบทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมนะมันทำให้อีกฝ่ายรู้สึกท้ออีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกจะถอยในความสัมพันธ์นะ ได้แต่คิดถึงได้แต่มองว่าเมื่อไหร่ความสัมพันธ์นี้มันจะชัดเจนบอกได้เลยว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงให้ความชัดเจนกับคนอื่นนะยากนะคะเขาอาจจะมีภาระหรือพันธะอย่างที่บอกแล้วถ้าไม่ตัวคุณก็ตัวเขานี่แหละนะคะแล้วก็ความยุติธรรมที่คุณจะได้รับก็คือ คำตอบนะคะเช่นถ้าคุณถามเขาว่าเราจะได้ move on ไหมหรือเราจะได้ไปด้วยกันไหมโน่นนี่นั่นน่ะเขาจะตอบคุณตรงๆเลยในตรงนี้นะคะมีการติดต่อกลับมานะถ้าคุณห่างไกลกันนะคะความสัมพันธ์ที่ไปต่อไม่ได้อย่างที่บอกว่าใครคนใดคนหนึ่งมีภาระและมีพันธะ มันยากต่อการที่จะสานต่อนะคะ ถามว่ารักไหมเขาก็รักแหละแล้วก็ปรารถนาในตัวเรานะคะแต่อาจจะไม่ได้รักถึงขั้นที่ว่าต้องใช้ชีวิตร่วมกันนะคะเพราะเขามีภรรยาหรือมีสามีอยู่แล้วไพ่ Justice ขึ้นไพ่ทนายความขึ้นบางคู่อาจจะรอเรื่องการหย่าร้างก็ได้นะ มันไปต่อไม่ไหวมันมีปัญหาเรื่องบุคคลที่3ต่อมาเรามาดูกองสีม่วงกันบ้างนะคะ ที่ผ่านมาเขารักเราไหมแล้วก็ ความสัมพันธ์ของเราทำไมไปต่อไม่ได้นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเหนื่อยแต่เริ่มแรกที่รู้จักกันเลยนะเพราะต่างคนต่างมีภาระหรือมีพันธะหรือเปล่านะคะมีคนของกันและกันอยู่แล้วนะแต่คุณอาจจะมาเจอกันในเรื่องของช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่เหมาะสมไม่คุณก็เขามีความประทับใจต่อกันนะคะเจอรักซ้อนรักสามเศร้านะคะเขาบอกคุณตั้งแต่แรกหรือคุณบอกเขาตั้งแต่แรกแล้วว่า มีคนที่อยู่ในชีวิตจริงแล้วแต่ก็มีการเขาเรียกว่าไงเปิดใจคุยกันแล้วก็ยอมรับในสถานะนะ เป็นความรักที่แบบหลบๆซ่อนๆเป็นความรักแบบรักในความลับนะคุณพยายามหนีความรู้สึกนี้ในเรื่องเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นก็พยายามนะที่จะทำให้คุณเห็นว่าถึงแม้มันมีปัญหาแบบเนี้ยเขาก็พยายามที่ทำให้เห็นว่าเขายังอยากจะไปต่อกับคุณนะยังอยากมี action กับคุณอยู่นะคะตรงนี้บางคนฝันในเรื่องของการมีครอบครัวด้วยกันถามว่าเขาชอบเราไหมเขาชอบเรานะ เขาเรียกว่าไงถูกตาถูกใจด้วยแหละแต่อาจจะไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลานะเขาพยายามทำให้เราเห็นว่าเอาละความพยายามของเขามันจะไม่สูญเปล่านะเขาทำให้เราเห็นว่าเขามีความพยายามอยากใช้ชีวิตร่วมกับเรา อยากไปต่อกับเรานะคะทีนี้มาดูกันว่า เหตุผลที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้เพราะอะไร ทำไมถึงไปต่อด้วยกันไม่ได้ ก็ได้ไพ่ใบเดิมจริงๆแล้วคุณสองคนนะพยายามที่แบบว่าทำให้ความรักครั้งนี้มัน balance แต่มันไปต่อยากก็คือมันเหนื่อยเหนื่อยเรื่องของเวลาเหนื่อยเรื่องของการที่แบบว่า มันต้องฝืนในเรื่องของ การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะ ต้องพยายามมากเกินไปเช่นบางคนอาจจะพยายามแบบติดต่อสื่อสาร สมมติว่าเราไลน์ไปหาเขาตอน 10 โมงมาตอบอีกทีตอนบ่าย 2 บ่าย 3เนี่ยมันทำให้อีกฝ่ายนะเหนื่อยและท้อแล้วก็ตัวเขาเองนะคนคนนี้มีการเดินทางตลอดไม่มีเวลาให้เราเลยนะคะเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ไปต่อไม่ได้คือเรื่องของเวลาความรู้สึกอะไรต่างๆนานาเขายังมีให้เราเหมือนเดิมเวลาเท่านั้นที่เขามีให้เราไม่ได้มันก็เลยเป็นข้อที่แบบยุติความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังเก็บไว้ในความทรงจำนี่คือเหตุผลที่ว่าคุณทั้งสองคนไปต่อด้วยกันไม่ได้ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ถ้าเกิดว่าดูแล้วชอบอยากติดตามคลิปกันต่อไปสามารถกดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูให้กันได้มันอาจจะไม่ตรงกับใครยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณน้องที่ทำ time stamp ให้ด้วยนะขอบคุณมากๆเลยเอาล่ะทุกคนเราก็จะมารู้แล้วล่ะว่า เขารักเราไหมที่ผ่านมานะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเหตุผลที่ไปต่อด้วยกันไม่ได้มันคืออะไรก็ได้คำตอบหมดแล้วเนาะสำหรับน้องๆที่ทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะคะแล้วก็ถ้าใครอยากให้ทำหัวข้ออะไรสามารถ inbox เข้ามาได้ถ้าเกิดว่าตรงกันหลายคนก็จะทำหัวข้อนั้นขึ้นมาให้นะคะ ค่ำคืนนี้ก็ขอบคุณมากๆนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ